ไอ้เจ้าเอสไปเรียกไอ้ เป้พี่ดิ
เรื่องบิน เรื่องบินชนละมาก
ไม่ใช่ไปเรียกมาพี่ให้มันไปหยิบไอ้ ลิโพกระทิงแดงในรถให้หน่อย
เขา
เอฟ ซี เขาให้มา
เม
เป้เป้ไม่เมเป้
เป้เม
เป้คนเดียวก่อนเปิดรถพี่เอามา
เปิดหลังรถที่กระทิงแดงมา
อันนี้กุญแจรถอยู่พี่มันนี่
มานี่ ไปสิ มานี่เขาให้มันอะไร
เอากุญแจรถ
กดได้แล้ว พี่กดแล้วมันดังแล้ว เอาอีกเหรอ
ไม่ไม่ไม่เนี่ยมันอยู่เบาะข้างพี่อ่ะบอกเป้เอามา
น้องกำลังมา
ยัง เอาเรียกเมย์มาพี่จะมอบเป็นการเป็นงาน เมย์ครับ พี่เมย์ พี่เมย์ครับ อะไรวะกระทิงแดงมา รอรอมาอ่ะเป็นการเป็นงานเพราะว่า เอฟ ซี แฟนคลับที่ให้มาเห็นน้องๆพี่ทำงานเหนื่อยให้กระทิงแดงสองแพ็คนะครับโอเคมีมากกว่านี้แต่วันนี้แค่สองแพ็คก่อนไปแช่เย็นดื่มกัน
ครับ โอ้ครับ ครับพี่ขอบคุณครับ
ครับผมเอาไประวังนะครับเอาจะเอาไว้หน้างานดื่มทุกวันก็ได้เขาให้ดื่มวันละเกินวันสองขวด
ครับ เกินมาแล้วสองขวดนะครับ
เออไอเอสเอาด้วยไหมดื่มไหม ชอบดื่มอะไร
ชาเขียว
ชาเขียว
อ๋อ
<laughs> โอเคไม่ขอบคุณมากครับไปบำรุงกันครับ
ครับ